เฒ่า
เออ
ข้อยว่าบักเล็กนี่มันก็ป๋าเมียโดนแล้ว พอหาลูกหาเมียให้มันใหม่เด้เนาะ
โอ้ย แต่มันหาเอาคักๆก็ยังบ่ถูกใจมันอยู่
อือ อืมแม่นอยู่เด้เนาะ
ซ้ำเฮาเจ้ากับข่อยนั่นว่าสิไปหาให้มันนั่น
อืม
เฮ้ย
มันก็สิบ่เอาติ
อย่าไป มันก็สิบ่เอา
อืม
แต่ให้มันหาคักๆนั่น ยังอยู่กันบ่ได้โดนนั่นแหม
อืม มันเป็นนำหยังหึ
ห่วย บ่จักนำมันแหล้ว
ห่วย
มันต้อง บักนี่มันต้องไปหาหมอดูบักนี่
หาหมอดูเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
เบิ่งว่ามันมีไฟตรงไหนมันเป็นคนขวางลูกขวางเมียบ่
เออ
ไปจังสั่นบักนี่
แม่นบ่เฒ่า
เออ
แปลว่ามีไฟขวางลูกขวางเมีย
วางซั่นล่ะ
อ้าว ว่าแล้วมันก็สิคือความเจ้าว่าเด้เนาะ
ว้ายจังสิบ่คือ
เออ มันมีจริงบ่เฒ่า
ไปเบิ่ง มีจริงอันนี้มันมีจริงแท้เลยล่ะ
เออ
มีหยังนี่
มาแล้วบักอัน
ตู้กับยายเฮ็ดมีหยังเว้าหยังกันนี่
โอ
ห่วย้
ย
ฮะ
เว้าเรื่องอันมึงนั่นล่ะเล็ก
เว้าเรื่องหยังข่อยอีกเฉพาะข่อยตาใส่แม่นย่างมาแต่พุ่นเนาะบ่ได้แท้มีคนเว้าพื้นข่อยตัวนี้
กูว่าสิหาลูกหาเมียให้มึงคุยกันมันก็บ่แม่นดอก
โอ้ยเศร้าๆๆๆยายตู้บ่ต้องมาคิดเรื่องนี้ดอกเขาบ่หาดอกเออแต่ว่าเว้าพื้นมื้อนี้นั่น
อืม
ประมาณจัก สองสาม มื้อพุ่นเด้อข่อยสิไปหาอั่นพ่อใหญ่ศูนย์แหม
เอา ไปหาพ่อใหญ่สวน
เออ
เอา
เว้ยได้ยินว่าจังซี่เด้
มา
ได้ยินว่าพ่อใหญ่ศูนย์เรามีวิชาดีเด้ยาย
ว่า
เออสิไปเรียนวิชาจีบสาวของเรา
โอ้
ไม่ธรรมดาดิ
มา
เออ
เรามีคาถาของดีบันเถอะ
บ่รู้แล้ว
มา
เออแต่ว่าอัน เจ้าจักสิดีบ่ดีล่ะยายแต่แต่แต่ตัวเราก็ยังบ่ทันมีเมียจักเทื่อแหม
อือ เว้ย มึงมันสิไปเรียนเฮ็ดอีหยังซั่น
โอ้ยก็จักละข้อยก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ
เว้ย
โอเคนี่ล่ะข้อยสิไปหาพ่อใหญ่ศูนย์
เอาฟ้าวอีกแล้ว
เออ
เว้ย
ข้อยสิไปหาพ่อใหญ่ศูนย์ก่อนนะ
เฝ้าไปเล็กเฝ้าไป
ฟ้าวไป
เฮ้ย
เอา
เอาสิ เทียบหยังดูนี่แหม่
วิ่ จะยังว่าฟ้าวไป
เอาเนี่ย
เอา
เจ้ามีหยังที่กับฟ้าเว้ามากกว่ายังฟ้านี่แหม่ข่อยยังสิไปแล้วนี่แหม่
เอา ก็เป็นจังซั่น ก็ยังว่าฟ้าวไปแหม
เนี่ย ว้าย คนยังฟ้ากับมีหยังก็เว้ามาตัวนี้แหม่
เอาบอกมันแหม
เล็ก
ฮะ
มึงบ่เข้าใจบ่
เข้าใจยัง
เฝ้าไปเฝ้าไป เบิ่งมือดิเฝ้าไปเฝ้าไป
โอ้ย ละเงือดไหลฟ้าไปฟ้าไป
เฮ้ย
โอ้ย บอกยังไม่เข้าใจเว้ย
อู้กูละเงิดเนาะ
โอ้ มันมาหาพญายศูนย์เป็นอาทิตย์แล้วเว้ย พญายศูนย์อยู่บ่เนาะเนาะ โอ้ นี่เป็นไก่ในทางเขามากกันเลยมาหาแต่ละรอบกันเลย โอ้
เอ้ย บ่อยากกินข้าวบ่พ่อใหญ่สัง
เอ้ยอยากอยู่นั่นแหล้ว
มาเกี่ยวด้วยเจ้า
เออ
ต้มไก่ใครเนาะไปจับไก่ด้วยเจ้าหมอฮ้อนน่ะ
เออเออเออ
หาหมู่พวกมามื้อแลง
มันแม่นพญายศูนย์บ่นวะ วะ ไอ้ศีลพญายศูนย์มานั่นเมียมันแม่นอยู่บ่หึ ไอ้ศูนย์ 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 ไอ้ศูนย์
โอ้ยผู้ใดล่ะ
ห่วย โอ้เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ห่วย
อืม
มันแม่นอยู่บ่หือนี่แม่เอ้าไอ้ศูนย์ ข่อยบ่มาหาเจ้าอาทิตย์เดียวนึงเจ้าคือเปลี่ยนไปหลายแท้ ฮะ
เป็นไงเป็นจังไดเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้จักแล้ว โอ้อยู่ดีมีแห้งอยู่จ้าเวียนหนาอาทิตย์เดียวหนึง
เอออยู่ดีอยู่แล้วเป็นไป
เฮ้ย มันแม่นบ่เหรอ เว้
ไม่เอามาก็ใส่เอาแซวเลยบัดนี้
ย เออ
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
อันให้ถามเนี่ยพระเยซู อันอย่าว่าสั่นว่าซี่ถั่ว อันพ่อกับแม่เจ้ายังยังอยู่บ่ข้อยก็ลืมถามเจ้าบ่เห็นหน้าเจ้า
เว้ย มาแต่ไสเราก็มาถามหาโคตรหาเงาของฉัน
มันบ่แม่นโคตรเหงาข่อยก็อยากฮู้ซื่อๆข่อยบ่เห็นเคยเห็นหน้าตาพ่อเจ้าจักเทื่อหั่นแหมไอ้ศูนย์
ถามหาพระเยซู
เออ
โอ้ยเนาะหากี่สิบมั้งเนาะ
เฮ้
ศูนย์ พอบักศูนย์นั่นนี่
เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อตู้ศูนย์บ่นี่
เออ
เออ เอา
ศูนย์มาอยู่
เอาเราไปใส่นี่
พุ่นละตึมตึมในบ้านพุ่น
เออ
ว่าเยอะมากมันใช้เอาใช้เอามัน มาหาหาศูนย์บอก
โอ้ เออ อัน
เอ้
โอ้สมมติเราบ่เจ้าบ่จักข่อยเนาะ
เฮ้ยก็บ่เห็นแล้วเนาะบ่เคยรู้จักจักเทื่อไม่ผู้ใดมาแต่เสียแต่ดอกมาแต่ว่า
อือ
มาเป็นนั่นบักที่ศูนย์ได้เนี่ย
โอ้
อันนี้พ่อบักที่ศูนย์
เออ
เออพ่อใหญ่บุญ
เอ้ย
เอาก็จะคือกันปานนั้นสิ
ปาด ปาดเจ้าคือปั่นนี่คือครับแต่ว่าปั่นพระเยซูแหมคือเจ้าครับแท้
โอ้ยบ่ได้คือดอกกูถ่ายเอกสารเอา
โอ
บ่คือจังได๋กูตั้งแกเฮ็ดก็รอ
้ อุ้ย ตั้งใจเฮ็ดเลยนะ
เออบ่ได้นั่งย่อเฮ็ดได้
ว่ามันแม่นบ่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคักก่อน อันอัน บ่ บ่ตัวข่อยบ่ได้พระเยซูบ่นี่
เออ
ฮะ
โอ้ย มันศูนย์จังได๋เนาะ นี่ อันเพิ่นนั่นบ่ค่อยเว้าค่อยจาดอก
บ่
เออเราอกหัก
โอ้โลกหัก
ถามข่อยโลดถามโลดถามพ่อมันนี่บ่ต้องไปถามเรา
โอ้ โอ้เจ้าก็ ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เฮ้ยแข็งแรงอะเนาะ
โอ้เอา
อันเป้าหมายมาหยังก็มาหาบักที่ศูนย์
เออมื้อนี้เลยเหงาเลยเงียบก็เลยว่าเออบ่ได้เห็นหน้าเราอาทิตย์นึงแล้วก็เลยว่าสิมาเยี่ยมมายามเราจะได้เดี๋ยวนี้
เข้าใจว่าพ่อนี่เป็นอันที่ศูนย์
มันแม่นบ่เหรอ
บ่ เฮ้ย
อย่ามาตัวกันนะไอ้ศูนย์
นั่น เป็นตัวอย่างนั้นบ่แม่นเซียวเนาะ
เฮ้ย
บ้าบ่
เออก็บ่ได้ว่าล่ะ
อันมันไปกินเหล้าในบ้านพุ่นมันสิมาสิอยู่เฮือนปีใหม่หั่น
โอ้อันนี้บ่อันนี้บุญนั่นน่ะอัน
เออพอ
โอ
อันมัน้เป็นลูกชายกกดอกหั่น
บ่
เออ
เออ
เจ้าเดียว
เออเว้าแล้วก็เราบ่อยู่ ให้ถามเลยพอ
เออจะมาหยังมาถามมันหยัง
โอ้ยมาเล่นน้ำเราประจำตัวผมก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อเทื่อเนาะ
กูก็อยู่ทงอยู่ท่าพุ่นเนาะ
มื้อคิดจังไดมาจังไดคือได้มาอันเล่นน้ำเราซั่นนี่
เอา ปีใหม่
โอ้ปีใหม่
ลูก หลานเขาเอิ้นเขามาบ้านว่าเขาจะมาผูกคอต่อแขนตัว
โอ้ก็เลยเข้ามาว่าเถอะ
เออจะมาหามันบ่
เออว่าสิมาเล่นน้ำเรา
เออพูดแล้วน้ำหาเราบังได้เพ่งดังไอ้น้ำไปโลดมันอยู่พุ่นละ
เออ
เสียงตู้ดังตุ้มๆอยู่พุ่นละ
เออแม่นนี่เนาะ
เออเราบ่มีอันสังเกตบ่มีอันขอมีเขตดอกเพราะนั่นไปทั่วทีป
ไปเทียบ <laughs> อัน
แล้วลูกพอเนาะ
เออเราบ่อยู่ให้เว้าพื้นเราเนี่ยดิ
เออว่าได้ล่ะ
ให้เว้าเว้าพื้นเราได้พอเด้อ
เออ
อัน เราเป็นจังไดเป็นคนจังไดนี่พ่อใหญ่ศูนย์เนี่ยเราก็โสดมาเท่าซุมื้อนี่
ไม่ ถามมันมาสอบประวัติมีมันมีคดีความบ่
บ่ล่ะโอ้ก็
ถามให้หยังสินี่
ก็ซ้ำเราก็ซ้ำเป็นพ่อผู้หนึงเนาะก็ซ้ำฮักซ้ำแพงกันอยากฮู้จักซื่อๆดอก
เอาหูจักมันอยู่ไสสนอกมันหูจักกันอยู่ไส
โอ้ตะกี้นั่นน่ะ เราไปติดอันหน้าสาวผมไปมักหน้าสาวผมจะได้เลยนี่
โอ้ยไปกรีดยางหั่น
เออที่เราไปซื้อป้ายางอยู่พุ่นน่ะ
โอ้อยู่พุ่น
เออ
โอ้ย ว่าอยู่
เออเราเป็นจังไหนเราคือบ่เอาลูกเอาเมียจักเทื่อ
มันก็จังไดบัดติ
เออ
ไว้มันก็คือพ่อนี่ล่ะ
เป็นจังไหนพ่อ
ไอ้ลูกหั่นเจ้าสำราญตัว
บ่
เว้ยมันสิมีหม่องค่าเนาะพ่อก็ได้
ฮึ
เออเราเข้าป่ากันให้ความยากบ่มี
เออ
ไปทั่วชีพ
โอ้ปานนั้นบ่พ่อ
เออหนุ่มสำราญแต่ว่าบ่มีพิษมีภัยหยังดอก
เมื่อกะแม่นก็จังว่าได้คบเรามาซุมื้อนี่ล่ะ
เออ ไป เราพ่อของเขาจะอยู่ปีนี้แล้ว
อืมโอ้ย
เออตะกี้ก็ไปคือกันนะพ่อก็ได้
ไปกันละ
เอ้ย เกิดมาก็ใช้ชีวิตให้มันม่วนเนาะ
เออ
สาวไม่ห้างไม่ใหม่อยู่ไสก็ไปเมิด
บ่
เออพ่อเศร้าใส่ก็เศร้าใส่รถ
ฮึ
เออ มันบายแขนได้ก็คือซ้ำเฮียละไม่ยิ่งหั่น
เฮ้ย
เออลูกมันก็ เอาพิซซ่าพ่อไปหากิน แต่ว่ามันว่ามันไปกีบสาวบ้านนั่น ตัวว่าหั่นละมันบ่ติดว่าซั่น
บ่
เออ
โอ้ยก็หน้าผมนี่ละ
แม่นนี่ นั่นโอหน้าตัวบ่
เออ
เอ้ยขาดมันสิบ่ได้กัน
เมียนอยู่ดอกพ่อ
ว่ากูจะให้มันได้ได้ลูกได้เมียอยู่
เออเราเป็นคือบ่เอาบาดที่นี่พ่อใหญ่ศูนย์หั่น
เออมัน ฮะ
เราเป็นคือบ่เอาลูกเอาเมียเป็นจบเป็นเจือ
นี่มันก็อยากได้อยู่ละมันตกมาปีนี้มันจมว่าอยากได้เมียอยู่ได้
เออ
แต่ว่ามันมันบ่เข้ากันบ่ได้ว่าซั่น
เป็นคือเข้ากันบ่ได้
เขาบ่ให้เข้าหั่นแล้ว
ฮึ โอ้ย
เว้ยถ้าไม่ยิ่งให้เข้ามันก็มาสิเหลือเนาะ
เออก็บ่ได้ว่าดอก
เอ้ยมันบ่ได้ยากเด้อันนั้น
เออก็บ่ได้ว่าดอกอันนั้นน่ะ
เออ บ่ได้ก็รวยบัดนั้นรวยแล้ว
เออแม่นอยู่
มันบ่ได้ยากได้ซ่าเด้
โอ้ยอันที่เขาเว้านี่คือนิสัยใจคอบ่เข้ากันเนาะแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ยก็จังอันนั้นก็ตื้นลึกนะบางกูก็บ่ค่อยได้ถามเขาเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นนี่หั่น
เป็นไงพ่อ
ไปนาม่วนไปนาเออบ่ค่อยมีสังกัดเพิ่นว่าเพิ่นค้นหาตัวเองอยู่
อืม เออ
มันจะค้นหามันแนวใดสะดวกมันสิเข้าโรงดอก
เออ เออ
เออห้าสิบแล้วมันจะคนหามันจะคนในโรงบ่สนอก
ต้องว่านั่นเร็ว
บอกแค่หยังเป็นเรื่องชิ้นเป็นอันก็บ่เฮ็ด
โอ
โอ้ยนายพุ่นละ
้
มวน มวนผู้สาวกินเหล้าอยู่ไสมาไปพุ่นแล้ว
ลูกคนมักมวนเนาะ
เอ้ยมันสิมวนไปฮอดมือไตเพิ่นบ่ซั่นดอก
เออเอา
หัวก็สิงอกกันซ่าก็พอแล้วนี่
อัน เออก็ว่าจังซั่นล่ะครับ
อันสิต้มไก่ได้นี่สิกินต้มไก่จนฟ้าวซะบ่
ก็ก็สงฟ้าวอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังถามเราได้
เออ
บัดนี้ให้ถามได้พอ
เออ
บอกให้แต่พ่อใหญ่ศูนย์พ่อ
เอาไปแล้วบ่
อัน ลูกเมียไปทางไหนเดี๋ยวนี้เมียไปทางไหนเดี๋ยวนี้
เนี่ย
เออ
อ๋อมันมีแม่เสมันมีเมียได้
บ่แม่นไอ้บุญนี่แม่
ฮะ
พ่อบุญนี่แม่
โอ้เมียบ่
เออ
เว้ยเมียมันก็อยู่คนละบ้านเนาะ
อืม
เมียน้อยก็อยู่หม่องนึงเมียหลวงก็อยู่หม่องนึง
อืม
แยกกันอยู่
โอ้ย ข่อยบ่แปลก
เอามันต้องหลายคนได้หลายมันเอาผู้เดียวบ่ได้
แม่นบ่พ่อ
เออมันย่ามเขาไปซื้อทองเขากับพาผู้นึงไป
เออ
เวลาไปโรงพยาบาลกับพาผู้นึงไป
เออ
มันต้องใช้บริการหลายแบบหลายแบบ
โอ้บ่
เออเขาก็ต้องเอาอายุหลายแบบพร้อมเมียน้อยเขาก็พาไปเที่ยว
อืม
เมียหลวงก็พาไปโรงพยาบาลเวลาไปโรงพยาบาลก็เอาเมียหลวงไป
เออ
เขาจึงดูแลเขาได้
โอ
เออ้เมียน้อยเขาบ่ค่อยดูแลเขาได้
เขาเฮ็ดจังได
เอาเมียน้อยเขาก็พาไปเที่ยวไปเข้าสังคมกินเหล้าเมายา
โอ
เมียหลวงก็ไปธุรกรรมการเงินการท่องการไป
้
ต้องบอกโรงพยาบาลเนี่ยจังพาเมียหลวงไป
อืม
เออมันต้องเอาหลายคนไว้เพื่อไว้สำรอง
เพื่อ ผมสำรองบ่พ่อ
เออสำรองไหนมึงจะเฮ็ดไหนเดี๋ยวมันเสี่ยงตัว
โอ้บ่แปลกใจเลยพ่อกับลูกนี่
เออ มีรถอยู่ล่านี่แหละต้องมีหลายคัน
บ่
เออเจ้าคันเดียว
โอ้ป้านั่นบ่พ่อเดี๋ยวนี้
เออมันเป็นหยังมามันยาก
อืม โอ้
นี่ไง
บ่แปลกใจเลยซะนะ
ไม่ เอาสูตรนี่แหละ
เอาสูตรนี้บ่พ่อ
เออจีบสาวก็จะไปจีบโดน
จีบจังได๋ซั่น
เออเขาจะไปถามเบอร์โทรเขา
เฮ็ดจังได๋ซั่น
ถามเบอร์ห้องเลย
เฮ้อ
เออหมดสมัยแล้วจะเป็น เรียนโตอยู่หันเรียนท่าเรียนท่าไม่ได้สิแตกดอก
เออ
เออเห็นบ่พญาสางหัน
อืม
หมดเงินหมดสวนยางสวนหนึ่งจะเพิ่น อกหักอยู่หัน
ขาขาขาวเขาบ่ได้ใบ
โอ้ยจักจะได้ใบบ่ได้ใบบ่รู้แต่ว่าเขาซื้อรถให้เขาว่าสั่นคันหนึ่งเขา
อืม
ขามฟังแล้ว
โอ้ เงือดไหล
โอ้ยบ่เป็นมวยบอกมาเรียนน้ำข่อยก็บ่มาเรียน
เออ
ไอ้พวกเอาเงินออกก่อนมันบ่เป็นท่าดอก
โอ้ แม่นบ่พ่อ
เอ้ย รูใช้นมซะก่อนอันดับแรกจีบสาวหั่น
เฮ้อ
ช่วยรถ
โอ้ไปฮอดตัวเลยบ่พ่อ
เอ้ยอย่าเอาเงินไป นี่สวนยางก็หมดสวนยางหั่นแหล้ว
สรุปแล้วนี่ข่อยสิเอาสูตรพ่อหรือสูตรลูกดีวะนี่วะ
โอ้ยเพราะลูกมันก็เรียนน้ำพอนี่ล่ะ
กูแปลว่าฟังเว้าอยู่นี่พ่อนี่สิคมกว่าลูกอยู่ดินี่
ไม่ ผ่านวิทยายุทธเนาะมันผ่านมาก่อนเนาะ
โอ
จอมยุทธเนาะ
้
ดูใช้นมก่อนโลด
อืม บาดนี้ตักนมเหลือบัดนี้
จากนมก็ต้องตามขั้นตอนนั่นล่ะว่ายายเว้าหลอนแล้วเถอะเว้ยเนาะ
โอ้ย โอ้ยอัน
ไปเรียนรู้เอาตัว
ดังไฟแรงนี่เหรอพ่อนี่
ต้มไก่
สิต้มไก่
เออหาหมูพวกมาบายค่อยมานั่น
เอ้าไก่ไก่พญบุญหรือไก่พญ
นี่เด้อไก่ตีแล้วเราตีแพ้มาสองสนามเราซื้อมาสามหมื่น
อันเฮ้อ
เออไก่เราแพ้
ไก่ตีแล้วฮะนะ
เออต้มมื้อนี้ไว้ท่าน
อันพญศูนย์บ่ทันบอกพ่อบ่
บอกยังล่ะ
อันว่าบักเล็กมาเอาไปต้มเบิดเลยดิ
โอ้ยกูว่าอยู่ใกล้หลายๆเป็นไปทางใดเบิดเด็กน้อยมากสิแม่นตัวนี่บ่ซั่น
เออก็คอยนี่แหล้ว
โอ้ยไก่แพงไว้พญาสางเพิ่นเอามาฝากเลี้ยงไว้
บ่
ไก่ตีว่าจะไปซ่อมตีว่าซั่นกว่าอยู่เห็นไก่น้อยตัวนึงอยู่หั่น
เออ
เอามันไปใส่เบิดไก่ซั่นดอก
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดศูนย์บ่ต้มหั่น
อุ้ยผู้ใหญ่ศูนย์นี่บอกข่อยแหม
โอ้ยแต่พ่อดอกเว้ยซั่น
เออ
พญาสางมาถามอยู่
อัน ไปไหน
อืม
อันป้าเฮาไปหาอ้อยหนูป่ะ
เออ
คือสิบ่มีไก่กินและล่ะ
ก็ไปหาอ้อยหนู
เราเหงาช่วงนี้เราเหงา
เหงาบ่
ไม่ได้ฟื้นอยู่
เหงา
เอาจังซี่ป่ะข่อยพาไปอ้อยหนูไปมื้อแลงป่ะ
บ่
เออเจ้าสิเอาอ้อยหนูหรือเอาเอาอีหนู
บ่
เรามักหนูเรามักฝุ่นหนูสองขาหนูสี่ขาเราบ่มัก
อืม
หนูอันอยู่น้ำร้านอาหารเรามักคือหยัง
บ่ โอ้ย
แต่ว่าเมื่อแล้วสวนยางหั่น
บ่
เออยังหน้าทองน้อยยังว่าบอกเราขายอยู่
เออ
โอ้ เอาไป
เออ
ข่อยสิพาไปอ้อยหนูมันสิค้ำแล้วเนี่ย
เอาจังซี่คันตัวที่กินข้าวอยู่นี่คันจังนั้นก็นำไปเอิ้นมันมา
เอาจังได
เออมันพูดเลย
ข่อยสิไปเฮ็ดจังได๋นี่บุญ
เอาฟังเสียงเพลงเอาเพลงดังอยู่ไสอยู่หั่นละ
เอาตามเสียงเพลงไปบ่
เออเสียงเพลง ไปโลดอยู่หั่นแล้วบ่
เห็นเลยแม่นบ่
เออบ่มีพลาด
ปาดโถ่
เออเพลงหม่องไหนดังแห้งไปหม่องหั่นละ
โอ้ เอาจังซั่นจังซั่นนะเดี๋ยวข่อยสิไปนำหาพระศูนย์ก่อน
เออเดี๋ยวเจน คันที่กินข้าวกันเดี๋ยวพอเจนเอาไก่มาลกไว้ท่า
เออเอาซั่นนะ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อ
เออ
เดี๋ยวข่อยไปนำหามันพระศูนย์ก่อน
ขวดไง
เออเออเออ
ขวดไง
เอาคนใหญ่บ่
เออขวด
ไอ้บ่มีปัญหา
เออขวดน้อยมันขิวแล้วว่ะ
โอ้ยมีขิวบ่ขิวพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้
เออมันขิวขวดน้อยเขาบ่กิน
บ่มันบ่พอมันบ่ถึง
เออ
โอ้ยเอาซั่นนะพอเด้อเด้อ
เออเออไปไป
โอ้ยพ่อกับลูกวันพิมพ์ดูกันนะรวดเว้ย โอ้ยพ่อนี่
เฮ้ยมาแล้วมาถามมันหัวงอกหัวดำอยู่ วันผู้ใด เอาไปสั่ง
อืมนั่นดิ
ไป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 ไง โอ้ยเอา ไปจังไหนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามเนี่ยมันแม่นอยู่บ่อันที่ได้ยินว่าอัน สาวร้านอาหารเที่ยวนี้มันหลายไหม
เออว่าจังซั่นล่ะ
บ่โอ้ยมีผู้งามบ่
เออ ห่วยบ่มันสิใครอยู่เด้
บ่
ใครอยู่ใครอยู่ มีแต่ผู้ขาวๆห่วยไปห่วยบ่ไปก็ได้อ้อยหนู
นี่ ไปบ่อ้อยหนูซั่นหึ นี่สิไปหาอีหนูบ่หึ
เออไปหาไปหาหนูพุ่นแหล้ว
บ่
โอ้ไปหา ร้านอาหารบ่มันสิบ่ใครกูหนูอยู่บ่
แม่นบ่
เออ
โอ้มีมีมัน มีแต่คนผู้สาวอยู่หั่น
ห่วย บ่มันสามสี่ห้าอยู่บ่
บ่
เออ
นี่งามส่ำไหนมีงามคักบ่
ห่วยจังสี่ร้อยงามแล้ว
บ่
เออ
นมใหญ่บ่
อาจจะธรรมดา
อือ ธรรมดา
เออ
นี่บ่ว่าซื่อตัวพ่อบายเบิดแล้วบ่
ห่วย บายากอยู่ดิ
แม่นบ่
เออ
บ่จะได้บายนมเขาบ่เดี๋ยวนี้
ห่วย
โอ้คือได้ยินข่าวว่าเบิดหน้าเป็นทั่วงูคือบ่ได้บายฮอดนมเขา
ห่วยเอาเงินให้นี่แล้ว
ห่วย
เอาเงินให้แล้วก็
ได้
เสียล่ะ
ได้แค่ได้แค่กวาดซื่อ
ไปล่ะ
โอ้ย
เออ
ได้แค่จับมือ
เออ
เบิดได้เป็นทงอะนะ
ไว้เบิดสวนยางกูแล้ว
โอ้โห
เออ
เบิดหัวเราจังยางพอนะ
อืม
นี่จังเหรอวะ
ยัง ยังแต่หน้าหน้าท้องน้อย
เดี๋ยวจะได้ทงน้อย
เออ
เอาไปถนอนอย่างเดียวบ่เรื่องไหน
หน้าท้องน้อยมันมันต้องขายได้ไปเลย
เมียนบ่
เออ
โอ้แต่ว่าเขาสิสิบ่ได้พาเจ้าไปขายหน้าก่อนบ่ซั่น
ห่วย ขายแล้วจังสิมีเงินเนาะ
โอ้ย
เออ
เอาจังซี่ซะไป
เออจังไดหรอ
บ่ต้องไปหามันดอกอันผู้สาวเนี่ยมันสิเบิดหน้าทุ่งน้อย
เออเออ
ข่อยว่าไปหาไปหาหนูนี่ป่าเดี๋ยวสักวันพ่อเดี๋ยวมาออมกินแรงเดี๋ยวสักวันบ่ได้อยากนี่
เออไปหาไปหาหนู
เนาะ ไปหาหนูเนาะ
เออหนู
ไปหาหนูป่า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 โอ้ยนี่ไปหาส่วนกับปฏิทินตัวเดียนไรโถเว้ย